สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับบ่าวบาสาวหน่อยคือเก่าครับผม วันนี้ก็ว่าสิมาหาปุ๋ยคอกครับพี่น้องหาปุ๋ยคอกไปไว้ถ้าปลูกผักปลูกหญ้าอยู่พะนาเด้อครับเด้อ อันนี้ก็แวบมาเอาที่ คอกงัวพอบ่าวบาทครับผมนี่หลายแห่งครับผม กำลังเป็น พุนดีๆเลยครับพี่น้องนี่ กำลังเป็นผงเป็นพุนเลยครับเดี๋ยวบ่าวบาทก็สิได้ กรอกเอาปุ๋ยขี้งัวเฮาครับผม ตามเมืองไปนำกันครับสำหรับวันนี้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องข้อดีของการเลี้ยงวัวนะครับผม เวลาเราอยากปลูกผัก หรือว่านำปุ๋ยไปใส่ต้นไม้เราก็จะได้มาเอาไปเลยครับพี่น้อง นี่นะครับข้อดีของเขาครับผม หรือว่าเราหลอกหนาดินครับผมในกันหน้า เราก็เอาไปใส่ก็ได้ครับผม ตัวนี้ก็ประมาณสิบกว่าปุ๋ยครับนี่ มาเอาไปสาวหน่อยด้วยครับเด้อ เราก็ต้องไปหา ซื้อปุ๋ยเคมีครับผมช่วงนี้ก็ ปุ๋ยคอกเข้าหลายก็ใส่ปุ๋ยคอกไปก่อนครับ
เสร็จแล้วเหรอบ่าวบาส ไม่ได้งานหลายอย่างนะบ่าวบาสทั้งพันพื้นทั้ง ได้ปุ๋ยเลย
อ่าครับ
ขลันจังขลันจัง
บ้านเฮามันแลก
<laughs> เขียวอยู่ที่
ซื้อเลขก็บ่ถูก
เอ้ยถึงเลขบ่ล่ะพี่น้อง
ซื้อเลขก็บ่ถูกดอกครับพี่น้อง แต่เนี่ยจะปุ๋ยกลับบ้านนี่แหละครับผม ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยขี้งัว
อีหยังจังเลขมาออกอันเก่าเนาะหาสอง
เลขล่างออกหาสองพี่น้องเอ้ย
ออกอันเก่าออกยังสี่เจ้ามือก็รวยแหละเนาะ
เลขบนออกเก้าหา
นี่วันอังคารเลขออกสูง วันอังคารมันแข็ง
เปลวพื้นก็ลดหนึ่งพี่น้อง ซ้ำได้เปื่อนซ้ำได้เมือกแล้วก็มาเอาปุ๋ยขี้งัวต่อครับผมนี่ ได้สิบกว่าปุ๋ยครับ แต่ว่าพอบาบาทท่านเห็นสอดอยู่ด้วยครับสงสัย
ติดซีรี
บ่สงสัยบ่ถือเลขครับเลย
โอ้ยอารมณ์ดิไอ้อารมณ์
บอกบ่ได้หรอกครับบอกปุ๊บมาปั๊บครับพี่น้อง คนอายุยืน
เสียงรถเล่าดินั่น
จะน้อยเราก็สิจาดมาว่าน่าน่ารักปุ๋ยเลยเด้อรักปุ๋ยเลยเด้อ
โจรลักปุ๋ยโจรลักปุ๋ยแล้ววะ
ถือเลขบ่
อืม
มาแล้ว
จริง สองหนึ่งเรา
ท่านแม่ถือบ่ล่ะ แม่ถือบ่ เมืองเป็นน้ำกันครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ค่อยได้ มีคลิปไปหาหนันหาดีหรอกครับช่วงนี้
ยังไปหาบ่ได้พี่น้องเพราะว่าต้องคอยระมัดระวังค่ะ
แม่
เผื่อเขาให้อพยพหรือว่าอะไรฉุลหุกมันจะไม่ทันการ เพราะว่าการรบตอนนี้มันก็เข้ามือที่เท่าใดล่ะ ที่มือที่เก้ามือที่สิบละมั้ง
วันนี้วันที่สิบละ
มันมันมันล่ามบานปลายโพดพี่น้องต้องเฝ้าระวังตลอดเพราะว่าอพยพก็มาเรื่อยๆ มันยังไม่ปลอดภัย เอาไปไหนไกลๆก็ไม่ได้
มัดอีกสองถุงครับพี่น้องเดี๋ยวบาบาก็สิได้ปิดคลิปเลยครับผม
ไม่ตอนแบกขึ้นรถก่อนเหรอ
ตอนนั้นก็ค่อยเสริมไปเล็กๆน้อยๆครับผม
ก็เดี๋ยวแบกขึ้นรถเสร็จก็ค่อยปิดคลิปก็ได้
ค่อยปิดคลิปเนาะ
อืม
นี่นะครับการเลี้ยงงัว ก็ดียังสี่แหละครับผม ฮะ
ยันแบกนักปู
ยกบ่คืนครับผมนักโปรดครับ ยังเคล็ดคลออยู่
ก็เดี๋ยวใส่ต้นไม้พะหน้าเนี่ยพี่น้อง ให้มันปุ๋ยคงปุ๋ยคอกหน่อย มีสารอาหารหน่อย
เสียงบินทหารเรียน
เครื่องบินพาณิชย์ก็วิ่งเครื่องบินทหารก็วิ่งโอ้ย ขนาดเฮาบ่ได้อยู่ขนาดหมู่เฮาบ่ได้อยู่ติดชายแดนหลายเฮายังผวากันนะพี่น้องคนที่เขาอยู่ติดชายแดนเขาสิผวาขนาดใด
กำลังใจให้แมวหน้าด้วยนะครับ นะพี่น้องเดี๋ยวบาบาสิไปเอา รถมาขนขี่งัวขึ้นรถครับ
ว่าไงคะ ว่าไงคะ ดื้อไหมวันนี้ซนไหม ซนซนที่หนึ่งวันนี้ไม่มีหนมให้ซนที่หนึ่งเลยเนี่ย อือหือกูก็ ไปเอาหัวอาหารให้ปลาอยู่เด้อพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าเฮาแหละ ดอกกระเดาก็กำลังออกแล้วติเบ้าบาด
อยากกินกระเดาอยู่
อะไรครับ
ถ้าพี่น้องไปเมืองฟ้า
อะไรครับ <laughs> อะไรครับแม่ไม่มีหนมให้หนูเลยวันเนี้ย คิดดูสิลืมซื้อขนมมาให้รอบหน้านะ ว่าสิมาเอาปลานิล นี่แหละพี่น้อง อันนู้นหนองใหม่นะคะ น้องจกใหม่ มีปลาหลายชนิดเลยพี่น้อง
มาห่างแห้ง หยิบของงัว นี่แหละครับผม ผักที่ใส่ขี่งัวขี่กล้วยครับมักสีงามยังสี่แหละครับพี่น้อง
นี่แหละครับคืออะไร
อันนี้ก็สิเป็นผักกาดขาวผักกวางตุ้งนะครับผมนี่นี่นี่อีตูดีครับผม นี่ไว้กินกับขนมจีนครับนี่กำลังเกิดกำลังงามเลยครับ ผักซีจีนผักซีลาว ผักกวางตุ้ง อยู่ไฮอยู่หน้าครับผมอันนี้ก็เป็นปลา ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลา
อันนี้ปลานิล
ปลานิ่นครับผม
ปลานิลธรรมชาติ
เดี๋ยวจากมือเบาบาดกับซิมาวานขึ้นกินอยู่ครับ อันนี้ก็เพิ่นให้หัวอาหารปลาอยู่ครับผมเลี้ยงไว้ประมาณ สองสามแสนโต
เอาดีๆ <laughs> ขี้โม้แห้งเด้อพี่น้อง
สิบปีก็สิมีสองสามแสนโตพุ่นสาวน้อย อ๋อ เรียก ท่านจะเอาปุ๋ยไข่นี้ มีแต่ห้อยงัว มีแต่รอยเท้าวัว น่าจะกิน แค่นี้แหละได้อ้อมแล้วเนาะ อ้อมแล้วก็ง่ายขึ้นยังก็จะงาม วันนี้ก็เฮ็ดเป็นขั้นบันไดไม่คน
หาวัตถุดิบไปไว้เฮ็ดกับข้าวก่อนพี่น้อง
อู้มันก็เหนียวคือกันเนาะ อืม นี่สนี่ก็พอแล้วพี่น้อง
อืม
ใบกูดไว้ผัดไอ้พริกแกงครับผม
ป้า
โอ้ยหอม
อ่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เห็นแล้วเนาะข้างหลังนี่ เออเออเออ เอาปุ๋ยขึ้นก้อนเมนเอาปุ๋ยขึ้นก้อน
โอ้ยเอาแต่โต๊ะผง
ถุงมือมือถุงผง
เริ่มต้นได้ถอยยับแยกไป
ใส่บางงามมาเทใส่แม่มันหลาย
ว่าผงผงกับฮักว่าผงผงละ
ใส่เกี่ยว นี่จะพูดเลยข้างนอก นี่จะพุ่นเลยข้างนอก
คนไหนขี้งัว
ไอ้เกีย นี่ก็บ่สุกหล่มไปเว้ย
บ่แต่เสียว นี่อยู่
เมื่อวานการท่า บักอื้ออาญี่ปุ่นเนี่ยนาย ดูว่ายาวๆป้อมๆคือบักงาม ออเดอร์ก็สั่งมาร้อยหนึ่ง
เตรียมปิดคลิปนะครับ
มีอยู่ยี่สิบหน่วย
พี่น้อง จะได้ปิดคลิปแล้วพี่น้อง อีกถุงหนึ่งครับผม ผมปิดถ่ายคนรอ อ่ะ
อะไรอีก
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ตั้ม
สำหรับการเอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับผมหันหันหน้าเข้ากล้องนะครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับเด้อจะได้กับเบาบางกันจะขอปิดคลิปไปเลยครับบางคลิปจบแล้ว กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับสำหรับวันนี้บ่าวบัสสาวน้อย พ่อบ่าวบัสลาไปก่อนนะครับผมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ